ก่อนหน้านี้จากกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ปริศนากว่า หนึ่งร้อย ครั้ง ภายในบ้านเช่าหมู่บ้านพฤกษาสาม อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี จนครอบครัวต้องเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ด้วยการไปเช่าบ้านอีกหลังภายในหมู่บ้านเดียวกัน แต่แล้วจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ปริศนาอีกครั้งโดยไม่ทราบสาเหตุ จึงทำให้ครอบครัวตัดสินใจเตรียมย้ายกลับไปที่บ้านเกิดจังหวัดขอนแก่น ล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครอบครัวที่เกิดเหตุไฟไหม้ปริศนาก็ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมว่าภายในบ้านมีการพักอาศัยอยู่ด้วยกันจำนวน ห้า คน และล่าสุดก็เกิดไฟไหม้ปริศนาบนเสื้อผ้าเด็กบนห้อง โชคดีที่มาเห็นทันและดับไฟได้ทัน ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดไฟไหม้ที่มากขึ้นกว่าเดิม ทั้งนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่าไฟที่ลุกไหม้นั้นเกิดจากอะไร ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ได้ สิบสาม วัน ไฟไหม้ไปแล้วหนึ่งครั้ง ก็งงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง จึงตัดสินใจย้ายออกแล้วไปอยู่บ้านของตัวเองที่ต่างจังหวัด เพราะระแวงว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีก แต่ถ้าหากย้ายไปที่ต่างจังหวัดแล้วยังคงเกิดเหตุการณ์แบบเดิมซ้ำๆ ตนก็จะไม่ว่าอะไร ค่อยหาวิธีแก้ไขปัญหาเอาต่อไป ขณะที่เพื่อนบ้านก็ระบุว่า เชื่อว่าคนในบ้านคงไม่ได้มีการจุดเอง เพราะขนาดตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจก็ไม่เจออะไร ตนก็คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับไสยศาสตร์มากกว่า อาจจะมีความเป็นไปได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับกังวลกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น